สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาหาเลาะเล่นที่ทุ่งนา
ก็จะ
ออกมาหาเก็บข้าวโพดเนาะเพราะว่าฝักมันแก่แล้วดีว่าวันนี้เด็กๆก็ไปโรงเรียนตัวเล็กก็เลยมีเวลาออกมานาค่ะทุกทีก็อยู่เฝ้าแต่พี่ตะวันเนาะเพราะว่าพี่ตะวันไม่สบายนี้อาการก็ดีขึ้นเนาะก็เลยให้ไปโรงเรียนถ้าข้าวโพดแก่นะคะดูไม่ยากผมมันจะเหี่ยวค่ะว่าจะไม่ได้กินแล้วนะคะปีนี้เพราะว่าทั้งหนอนทั้งแมลงเล่นใหญ่เลยก็ยังได้กินอยู่เนาะยายปุ่นก็เก็บไปฝากป้ากับยายด้วยทุกคนวันนี้บ้านตัวเล็กฝนตกปอแปะปอแปะทั้งวันเลยก็เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอยู่นี่แหละค่ะตอนตัวเล็กอยู่นาก็ตกตกหยุดหยุดเหมือนกันนี้เราก็จะเก็บข้าวโพดไปเยอะอยู่นะคะเพราะว่าฝักแก่ๆนะเยอะมากๆก็กินไม่ทันเลยค่ะเพราะว่ายายปุ่นเก็บมาแทบทุกวันเลยเราไม่ได้เก็บขายนะคะเราเก็บไว้กินเองถ้ามันเหลือเยอะก็เอาไปแบ่งป้ากับยายกินมั่งบางฝักก็ใหญ่บางฝักก็เล็กเนาะแต่ยายปุ่นปลูกข้าวโพดปีนี้อะนะมีเม็ดทุกฝักเลยก็ไม่มีอันที่มันฟันหลอเลยเนาะยายปุ่นบอกว่าแม่ปลูกเป็นก็อย่างนี้แหละมีแต่เม็ดทั้งนั้นแต่เมื่อปีที่แล้วน้องนาทีเป็นคนปลูกอะฟันหลอเหมือนน้องนาทีเลยแต่ว่าปีนี้น้องนาทีไม่ได้ปลูกเนาะฟันมันก็เลยไม่หลอตอนนี้เราก็เก็บข้าวโพดได้เยอะแล้วนะคะนี่ค่ะเราก็จะเอาใส่ถุงกลับบ้านก็มีแต่ฝักสวยๆทั้งนั้นข้าวโพดนะถ้าเราเก็บไปแล้วเราเอาไปต้มกินเลยนะมันจะหวานอร่อยมากๆแต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บไปแล้วเราเอาไปไว้ข้ามคืนแล้วพอวันหลังเราค่อยเอามาต้มนะคะมันก็จะไม่ค่อยอร่อยแล้วล่ะวันนี้นะอันที่ตัวเล็กเก็บไปตัวเล็กก็จะเอาไปต้มกินเลยค่ะเพราะว่ารสชาติมันจะหวานอร่อยมากๆดูสิคะทุกคนตัวเล็กแกะดูก็คือเม็ดเยอะมากๆเลยวันนี้ได้ข้าวโพดตั้งสองถุงแน่ก็จะเอาไปให้ป้ากับยายกินด้วยนะคะให้ดูใบข้าวโพดค่ะทุกคนมีแต่หนอนเจาะทั้งนั้นแมลงนี่ก็คือลงเยอะมากๆดีนะคะที่ยังได้กินอยู่ข้าวโพดเนี่ยเราเก็บยังไม่หมดนะคะเอาไว้เก็บวันหลังด้วยตัวเล็กก็ยังไม่ได้อาบน้ำล้างหน้าเลยนะคะเดี๋ยวกลับบ้านด้วยแหละค่ะถึงจะได้อาบน้ำดูทุ่งนาของเราสิตาก้านก็ตัดใบข้าวทิ้งนะคะเพราะว่าใบมันสูงเกินไปถ้าไม่ตัดทิ้งนะคะเวลาต้นมันสูงเนี่ยมันจะสูงมากๆแล้วเวลาที่ต้นข้าวมันล้มนะเม็ดมันจะรีบๆมันไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเราก็ต้องตัดใบมันทิ้งก่อนค่ะน้ำในสระนี่ก็คือใสมากๆเลยทุกคนสระนี้อ่ะปลาก็ยังเหลือเยอะดูนะนี่คือโซลาร์เซลล์ของตาก้านเพราะว่าแกอยู่นาแกก็ใช้แต่พลังงานแสงอาทิตย์นี่ล่ะทุกคนมันสาคูที่ปลูกวันนั้นมันก็เกิดสวยมากๆเลยต้นน้อยหนาผลก็ยังเขียวๆอยู่เลยปีนี้ไม่ค่อยดกแต่ปีนี้ก็ได้กินน้อยหนาบ่อยอยู่นะคะเพราะว่าได้กินแทบทุกวันต้นมะละกอที่นาตัวเล็กก็คือเยอะมากๆถ้าใครอยากกินก็เชิญมาเก็บได้เลยแต่ว่าผลมันก็ยังไม่ค่อยแก่สักเท่าไหร่เนาะยิ่งถ้าผลสุกมันนะก็คือหวานมากๆทุกคนตัวเล็กอยากบอกว่าทุ่งนานี่มันก็มีกลิ่นเหมือนกันนะคะตัวเล็กอะชอบกลิ่นแบบทุ่งนามากๆเลยแต่ตัวเล็กก็อธิบายไม่ถูกนะคะว่ามันเป็นกลิ่นแบบไหนแต่ตัวเล็กอะชอบกลิ่นแบบนี้มากๆมันหอมหอมแล้วก็เย็นชื่นใจมากๆเลยโอ้ยพากเสียงอยู่ตอนนี้ก็ได้ยินแต่เสียงไก่ขันค่ะเพราะว่าบ้านตัวเล็กอะนะไก่เยอะมากๆถ้าตัวหนึ่งมันขันนะอีกตัวหนึ่งมันก็จะขันรับกันแบบนี้ล่ะบางทีก็จนรำคาญแต่เวลาเราไล่นะมันก็ไม่ยอมหนีด้วยนะเดี๋ยวตัวเล็กก็จะไปดึงฟางมาให้วัวก่อนฟางนี่ก็อยู่แน่นมากๆเลยค่ะดึงยากๆกว่าจะดึงออกมาได้นะคะทุกคนเล่นซะเหนื่อยเลยบรรยากาศที่ทุ่งนาวันนี้ก็เย็นสบายมากๆเลยค่ะมีแต่เสียงลมถ้าเกิดว่าตัวเล็กไม่ปิดเสียงไว้นะคะมันก็จะได้ยินแต่เสียงลมนั่นแหละค่ะเพราะว่าลมอ่ะพัดโคตรแรงเลยบรรยากาศแบบนี้นะคะก็คือน่านอนมากๆแต่เผอิญว่าตัวเล็กเป็นคนนอนกลางวันไม่เป็นนะคะก็เลยไม่เคยนอนสักทีอะเนาะพอตัวเล็กเอาฟางให้วัววัวมันก็แย่งกันกินใหญ่เลยดูเอห้าร้อยของเราสิกินเยอะมากๆวัวก็มีอยู่แค่นี้ละค่ะมันก็ยังไม่มีลูกอีกเลยนะเสียเงินไปหลายรอบแล้วค่ะแต่มันก็ไม่ท้องสักทีก็เลยปล่อยมันอยู่แบบนี้นั่นแหละค่ะขี้เกียจเสียเงินอีกแล้วเนาะรอแต่อีห้าร้อยเนี่ยแหละค่ะเพราะว่ามันเริ่มโตเป็นสาวแล้ว
พอ ทุก วัน นึก แต่ วัน ค่ะ
ก็อยากเห็นมันท้องแล้วอะแต่ตอนนี้ก็ต้องรอดูมันไปก่อนทุกคนมันที่ตัวเล็กเอามาปลูกวันนั้นนะดูสิคะเกิดสวยมากๆปลูกยังไงก็เกิดแหละค่ะเพราะว่าดินมันอุดมสมบูรณ์เดี๋ยวจะเดินไปดูต้นฝรั่งสักหน่อยฝรั่งต้นนี้นะคะ
ทุก
ทุกๆ ปีผลมันก็คือเยอะมากๆแต่พอมาปีนี้ไม่ค่อยมีผลเลยค่ะบางผลนะนกกามันก็มาจิกกิน
ค่ะ
บางผลแมลงมันก็มาเจาะส่วนมากมันก็เลยจะเน่าซะมากกว่าเนาะก็จะเก็บกลับบ้านก่อนนะคะ
ตัวเล็ก
ทุกคนไปทำน้ำจิ้มกินกับเด็กๆ ตัวเล็กก็เก็บได้ประมาณสามลูกนะคะ เพราะว่ามันมีอยู่แค่นี้รีบเก็บไปก่อนเนาะเดี๋ยวไม่ทันนกกาสำหรับคลิปนี้ตัวเล็กก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
รีบ ค่ะ
สวัสดีค่ะ